สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผม ทักทายตอนเช้านะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปถั่วฝักยาวที่ปลูกลงในกระสอบนะ ผมก็ได้ทำคลิปวิดีโอนะครับไปหลายคลิปแล้วนะครับ การปลูกการดูแลนะครับ ถึงตอนนี้นะฮะก็คือบทสรุปนะสุดท้ายของการปลูกนะ ตอนนี้ถั่วฝักยาว ก็ได้ติดฝักเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มี บางช่อนะที่เป็นฝักพร้อมที่จะเอาไป ทำกับข้าวได้แล้วนะครับ แล้วก็อีก หลายๆฝักยัง กำลังเริ่มจะ โตนะครับ นี่เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะนี่ กระสอบละสองต้นนะก็มีกระสอบฝั่งนู้นนะ ต้นเดียวนะครับ นี่ดูนะความสวย อันนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเลยนะครับ เหมือนที่ผมเคยได้พูดไว้นะ ตั้งแต่เริ่มปลูกก็คือผมจะใส่ปุ๋ยคอกเป็นปุ๋ยขี้วัวนะ ใส่ลงไปข้างล่างกระสอบเลยนะครับ ประมาณ หนึ่งนิ้วมือนะ ประมาณนี้ แล้วก็จะมีพวกเศษใบไม้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ลดพวก น้ำซาวข้าวนะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีน้ำหมักขี้วัวบ้างนะครับ บางโอกาสนะ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ไม่ได้ใส่ อะไรเลยนะ เป็นพวก ปุ๋ยเคมีนะก็ไม่ได้ใส่นะครับ ปุ๋ยหมักก็ไม่ได้ใส่นะ ส่วนมากจะเน้นไปที่ การ รดน้ำนะในตอนเช้าๆนะ ก็ตื่นเช้ามาก็เดินมารดน้ำแค่นี้นะฮะ ก็ไม่ได้ไปดูแลใส่ใจอะไรมากมายนะครับ ตอนนี้ถั่วฝักยาวก็ ให้ผลผลิตนี่ให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะครับ ใครที่ลังเลนะครับ อยากจะปลูกลงในกระสอบนะต้นสองต้นนะครับกลัวว่าจะไม่ได้กินนะ ลูกจะหงิกงอบ้าง เพี้ยจะลงบ้างนี่ดูของผมนะ นี่ครับ นี่ ฝักยาวสวยนะครับตรงนี่นะครับ ก็ดกพอสมควรนะครับ กระสอบละสองต้นนะครับเพื่อนๆ นี่นะฮะ ติด ดูความดกของเขา นะขึ้นไปเลยนะครับ ยาวๆขึ้นไป ที่ผมปลูกนะ ตรงนี้จะมีพวกมดแดงนะเขามาอาศัยอยู่นะทำรังอยู่นะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีพวกแมลง แล้วก็มี มดศัตรูที่ขนเพลี้ยขึ้นมาใส่ ต้นถั่วฝักยาวนะเขาก็จะสวยประมาณนี้นะครับ มดแดงก็จะวิ่งไปทั่วนะครับ มดแดงนะมีอยู่ประมาณรังสองรังนะ แต่เขาก็จะวิ่งไปทั่วนะ หาอาหารของเขานะครับ พวกมดดำนะก็จะไม่มีตัวที่ขนเพลี้ยนะก็จะไม่มีนะครับ นี่เขาก็เลื้อยได้นะ พวกนี้จะเป็นแขนงเล็กๆที่ออกมา อันนี้ผมไม่ได้เอาขึ้นค้างนะครับ เขาก็จะไม่ยาวมาก ถ้าเป็นต้นหลักๆของเขานี่เขาก็จะพันขึ้นแบบนี้แล้วก็แขนงที่ยาวๆนะบางอันผมก็จะจับขึ้นมาพันไม้นะครับแล้วให้เขาขึ้นข้างบนเลยนะฮะ นี่นะเพื่อนๆดูนะว่าเขาขึ้นไต่ขึ้นไปได้ขนาดไหนเนี่ย ไม้ที่ผมปักขึ้นไปเขาก็จะหาทาง เลื้อยแล้วก็พันเกี่ยวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับนู่นครับสูงเลย นี่ข้างบนก็มีนะครับถ้า ต้นของเขาเลื้อยไปถึงไหนนะก็จะ เกิดเป็นฝักตรงนั้นเลยนะนี่ ความดก เลื้อยเลยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะเพื่อนๆก็ต้องเลือกสายพันธุ์ด้วยนะครับ ถ้าสายพันธุ์ไม่ดีนะก็จะให้ผลผลิตไม่ดีได้เหมือนกันนะครับ ช่วงเวลานะที่เขาเริ่มจะติดดอกนะครับเริ่มจะมีฝักเล็กๆออกมานะเพื่อนๆให้น้ำอย่าให้เขาขาดนะครับก็คือ รดน้ำนะดูดูดูที่หน้าดินนะหน้าดินก็อย่าให้แห้งนะครับรดให้เขาเปียกๆเลยนะถ้าถ้าเกิดว่า น้ำไม่ถึงนะครับ ฝักของเขาก็จะหงิกงอนะไม่สมบูรณ์สั้นนะไม่ยาวนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อการใส่ ธาตุอาหารให้เขานะครับ ถ้าเรา ไม่ใส่เลยนะ ฝักของเขาก็จะเล็กนะครับงอบ้างนะ ไม่สมบูรณ์บ้างนะครับเราปลูกในกระสอบแบบนี้นะครับเพื่อนๆสามารถให้ปุ๋ยหมักนะครับน้ำหมักเศษอาหารในพวกนี้ใส่ได้หมดนะการจัดการก็จะง่ายด้วยนะครับ ครับผมถ้าใครอยากจะปลูกไว้ที่บ้านนะปลูกไว้กินนะสอง สาม สี่กระสอบนะครับประมาณนี้ปลูกปลูกได้เลยนะครับของผมก็มีทั้งหมด สี่กระสอบนะครับปลูกไว้กินที่บ้านได้นะครับอยากให้ ปลูกนะครับไว้เป็นผัก สวนครัวในบ้านนะให้เด็กๆนะได้ ปลูกกันตื่นมาตอนเช้านะครับมารดน้ำนะฮะแล้วก็เก็บผลผลิตกันนะครับให้ คุณผู้ชมนะลองเอาไปปรับใช้ในสวนดูนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้คงต้องฝากเพื่อนๆคุณผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะเจอใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ